ทีนี้ไปว่ากันด้วยเรื่องของฟุตซอลกันบ้างค่ะคุณผู้ชมถ้าพูดถึงสโมสรท่าเรือเองเนี่ยก็มีนักเตะที่ปล่อยยืมไปที่ทางลีกจีนเหมือนกันนะคะแต่ว่า2นักเตะตอนนี้อย่างอนันตชัยแล้วก็ธนากูลค่ะก็ได้เวลากลับมาจากลีกจีนนะคะแล้วก็มาซ้อมกับการท่าเรือเพื่อที่จะรอลุยเลก2ในศึกฟุตซอลไทยลีกค่ะ บ๊อบบี้อนันตชัยปราบวงศาและกอล์ฟธนากูลวิเชียรกุลนะคะกลับมาร่วมซ้อมกับทีมการท่าเรือ ASM หลังจากที่ฟุตซอลลีกจีนปิดพักเลกแรกค่ะแล้วก็เตรียมที่จะใส่ชื่อลุยฟุตซอลไทยลีกเลก2ถ้าหากว่าหมดสัญญายืมตัวกับเซินเจียงจิงหงสปาร์ต้า FC นะคะ ก่อนหน้านี้การท่าเรือ ASM ค่ะได้ปล่อยแบบยืมตัวของทางฝั่งบ๊อบบี้อนันตชัยปราบวงศาและกอล์ฟธนากูลวิเชียรกุลไปร่วมทีมซินเจียงจิ่งหงสปาร์ต้า FC ในฟุตซอลลีกประเทศจีนเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาล ล่าสุดฟุตซอลลีกประเทศจีนได้ปิดพักเล็กแรกแล้วนะคะก็ทำให้ซินเจียงจิงหงสปาร์ต้า FC ทำการปล่อยตัวอนันตชัยและธนากูลให้กลับมาพักผ่อนที่ประเทศไทยได้แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนค่ะเพราะว่ากลับมาก็ไปร่วมซ้อมกับทีมการท่าเรือ ASM ต้นสังกัดที่แท้จริงของเขาทันทีนะคะ โดยในฟุตซอลไทยลีกเลกแรกค่ะการท่าเรือ ASM จะไม่ส่งชื่ออนันตชัยปราบวงศากับธนากูลวิเชียรกุลลงทำการแข่งขันนะคะเพราะว่ายังติดสัญญายืมตัวกับทีมซินเจียงจิงหงสปาร์ต้า FC อยู่แต่ในฟุตซอลไทยลีกเลกที่ 2 ค่ะที่จะเริ่มต้นในเดือนธันวาคม 2567 การท่าเรือ ASM นะคะจะส่งชื่อทั้งคู่ลงช่วยทีมอีกครั้งเพราะว่าหมดสัญญายืมตัวแล้ว โดยทางโค้ชอุดมทวีสุขกุนซือของการท่าเรือ ASM นะคะก็ได้กล่าวว่าตอนนี้ทั้งสองคนกลับมาซ้อมกับทีมมารักษาสภาพร่างกายซึ่งเลกแรกเราจะยังไม่ส่งชื่อของพวกเขาซึ่งก็ไม่เสียหายมากนักเพราะผู้เล่นคนอื่นสามารถทดแทนได้ใครอยากเห็นฟอร์มของนักเตะทั้งสองคนนี้นะคะต้องรอในเลกที่2ก่อนนะ
ถูกต้องนะฮะ
29 มิถุนายนนี้นะคะเราจะได้เห็นกันแล้วสำหรับการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกนะคะฤดูกาลที่แล้วว่ามันแล้วนะ
ครับ
ฤดูกาลนี้โอ้โหน่าจะได้รับความนิยมมากกว่าเดิมนะคะยังไงฝากติดตามทาง T Sport 7 นะคะ
กระแสก็กำลังมาด้วยทีมไทยของเราก็ได้ไปเล่นฟุตซอลโลกด้วย
ค่ะ
ก็หวังว่าฟุตซอลลีกเนี่ยจะได้ความนิยมมากขึ้นนะครับ